การบริหารจัดการองค์กรแบบยั่งยืน ถือว่ามีส่วนสำคัญที่จะขับเคลื่อนองค์กรได้อย่างเหนือชั้นกว่าองค์กรอื่น น้อง onde เลยมีแนวทางมาฝากพี่ๆสดช.ทุกท่าน ให้มาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรสดช.ให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และองค์กรแห่งวัฒนธรรมไปด้วยกัน กับหลักปฏิบัติง่ายๆดังนี้ครับ 1. ตรงต่อเวลา ไม่ว่าจะเป็นเริ่มงานตรงเวลา ประชุมตรงเวลา และงานเสร็จตรงเวลา 2. การแต่งกาย ควรแต่งกายให้สุภาพ เหมาะสมกับงาน เพราะการแต่งกายเป็นสิ่งสำคัญต่อภาพลักษณ์และบุคลิกของแต่ละคน 3. การทำงาน พี่น้องชาวสดช.ของเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ทำงานอย่างโปร่งใส และที่สำคัญต้องตรวจสอบได้ องค์กรที่มีวัฒนธรรมที่ชัดเจน จะทำให้องค์กรยืนหยัดอยู่ในกระแสความนิยม และรักษาความมีเสถียรภาพขององค์กรได้อย่างยั่งยืนครับ